โอเคครับ ก็กับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Cowboy Gold นะครับ มา วันนี้ขอเปิดก่อนเลยครับทุกผู้ชม ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ค่าย PP นะฮะ รอบนี้มีเข้ามาที่ 5,000 นะครับ bet แรกนี้ผมจะเริ่ม bet 100ไปเลยนะครับ เหมือนเดิมเลยครับ auto 30 รอบนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่กันที่ gcwin99 นะครับ ใครที่สนใจอยากจะเล่นตามก็สามารถจิ้มลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เกมนี้อารมณ์มันก็คล้ายๆกับเกมลงกันนันนะครับ เล่นไม่ยากนะฮะท่านผู้ชม ตัวโบนัสก็จะเป็นรูปหัวกะโหลกนะครับ ลง 3 ตัวก็สามารถได้เข้าไปลุ้นฟรีเกมได้เลยนะครับ แล้วก็ ตัวพระเอกของเราก็คือจะเป็นคาวบอยผ้าสีแดงนะฮะ คาวบอยผู้ชายนะ นี่เลยนะฮะท่านผู้ชม ถ้าลงกับตัวโบนัสนะฮะ ก็สามารถได้เข้าไปลุ้นฟรีเกมได้เหมือนกันนะครับ มาดูซิว่าผมจะมีโอกาสได้ลุ้นหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เวลาที่ผมเข้ามาเล่นก็เป็นเวลา บ่ายสองครึ่งนะฮะ ใครที่สนใจอยากจะเล่นตามก็เข้ามาตามกันได้นะครับ เอาจริงเกมนี้ผมก็ไม่ค่อยเข้ามาเล่นบ่อยเหมือนกันนะคุณผู้ชม ล่าสุดนี้ผมเข้ามาเล่นก็ แตกดีเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็ขอเอาสักหน่อยแล้วกัน จัดเป็นเกมแรกนะฮะ เกมแรกไม่รอดก็ไม่น่าจะไปต่อนะ <laughs> ไปลุยต่อเลยครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ตามทุนไปก่อนแล้วกันนะครับ ช่วงนี้มีเกมไหนอยากให้ผมเล่นก็สามารถคอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ เอาจริงเกมนี้ผมว่าเป็นเกมที่ได้ลุ้นเข้าฟรียากเหมือนกันนะครับ มา จัดหน่อยเพื่อน เดี๋ยวขอเพิ่ม bet แล้วกัน ผมจะเอาเป็น bet สัก240แล้วกันผู้ชม ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ <laughs> มาดูซิว่าจะร่วงหรือเปล่านะครับ bet 240นะฮะ มาเถอะเพื่อน เรียบร้อย จัดไปครับท่านผู้ชม เจอของฟรี bet 240นะฮะ bet 100แม่งไม่มาว่ะ <laughs> เฮ้ย เกมนี้มาเล่นของสูงว่ะท่านผู้ชม ไปลุยเลยนะครับ ดูซิว่าจะแตกดีหรือเปล่านะฮะ รอบนี้ยังไงก็ตามนะฮะ ขอแค่ได้กำไรก็พอนะฮะท่านผู้ชมถ้าได้ก็ เลิกเลยนะครับ ออกไปหาเกมใหม่เล่นต่อเลยนะฮะ มาตอนนี้ผมก็ได้มาที่ 5,600 แล้วนะฮะ เหลือหมุนฟรี 5 รอบสุดท้ายนะครับ จัดไปเพื่อน โอเคสวย จะแตกหมื่นหรือเปล่า ต้องมาลุ้นกันนะฮะ มาเบ้า มาเบ้า โบนัสเพื่อน สวย จัดไปครับท่านผู้ชม ให้มันได้แบบนี้ครับผม มา ลุยต่อเลยนะครับ บอก free spin ให้อีก 5 รอบนะฮะท่านผู้ชม มาเดี๋ยวจบฟรีเกมนี้เลิกเลยครับผม โอ้โหดอกนี้มันได้ว่ะ 3,800 นะฮะ แหม ขอหนักๆไปเลยเพื่อน ได้เบ้าได้เบ้าต่อคูณอย่างเยอะอะท่านผู้ชม ไอ้เชี่ยไม่ได้ว่ะ คูณ25 25คูณจัดไปเพื่อน โอ้โห เวลาลงเยอะคือแบบ แม่งไม่จ่ายว่ะท่านผู้ชม มาเลยที่3รอบสุดท้ายนะครับ มาไหมเพื่อนมาไหมเพื่อนเรียบร้อยจัดไปครับผม ดอกนี้แตกหมื่นนะฮะท่านผู้ชมมา โอเคสวย เฮ้ยมันได้ว่ะ ลุ้นรอบสุดท้ายนะฮะ มารอบนี้ได้มาที่ 7,800 นะครับรอบสุดท้ายจะได้หรือเปล่า สุดท้ายท้ายสุด พลาดเฉยท่านผู้ชม โอเคครับหมุนฟรี15รอบนะฮะก็ได้มาที่ 32,000 นะเจอกระเบ็ด240นะฮะถือว่าเอาอยู่เหมือนกันนะฮะท่านผู้ชม โอเคผมว่าพอเลยแล้วกันนะฮะก็ใครชอบเกมนี้คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ